วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Pixel Painter นะครับ ผมจะมาเล่นเกมนี้เป็นการเปิดคลิปนะครับ ไปที่จิตรกร กรกฎาคม เล่นยากเลย ตอนนี้ห้องมีอยู่ที่สิบคนนะครับไปสิบสองคนแต่ว่า โอ้ คนเก่งเพียบเลย เฮ้ย เอาแล้วไง กรกฎาคมวาดยังไงดี ไม่ดี คิดไม่ออก มีคนจีบในในรายการด้วยแก้มโสดจีบได้ คิดอยู่เออมีคนบอกด้วยเราจะว่าไง อืมง่ายๆเลย อืม อือฮึ ไม่สวยไม่สวย อืม วาดไม่ติด โอเค ไม่รู้จะวาดยังไง สุดท้ายติด โอเค ระบายสีด้วยสีเขียว ผมชอบแบบนี้สีแบบนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่สวย มันอ่อนเกิน โอเคเอาแค่นี้ครับ เพิ่มความสวย สเปรย์ มันจะได้ปะเนี่ย โอเค ไปดูคนอื่นดีกว่า โอ้โหเขามาใส่หัวใจ โซเออรู้เลยคำต่อไป อืม ตรงนี้เป็น คนเหรอ ตรงนี้ อะไรอะ น้องหมา ตอนนี้เวลาผ่านไป มีห้าสิบ สองวิ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือสามสองหนึ่งอ้าวไปห้องโหวตครับ อือหือนี่ชัดสุดแล้ว เออ นี่มาแล้ว เราวาดในหลวง เฮ้ยสาม สามดวงสามดวง อืม โอ้โห เออข้างบนเลยครับ ขวาบนขวา จิตรกรตัวน้อย โอเค สอง หนึ่ง เป็นห้องครับ เฮ้ยมา มาแข่งกัน โอ้โหเอาโหวตให้เขาครับ เขาสวยอะ โอ้โห อยู่ตรงนั้นตลอดเลย เออโอเคงั้น ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ